ไม่ตายพ่อมันตายปะวะ
อ๋อ
เป็นไรกินอยู่ไหน
เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วยาวยาวยาวเจ็บมาก
ยาวใช่
จะอยู่บนบ้านตัวหนึ่ง
เจ็บมาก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 เก้า มากมากอ่ะ
มากมาก เฮีย
พี่เหลือ44แล้วทุกคน
FPS อ่ะ ขอสองนัดเก้า
คือยาว
นัดเดียวได้อ่ะ
ห้องเสียงไม่ได้แล้วพี่บอสเสียงแล้วเดี๋ยว
โอ้โหนัดเดียว
ไม่ใช่ตัวเหี้ยนี่ไม่ใช่ตัวเหี้ยนี่
นี่ไงนัดเดียว
กูบอก FPS
ไม่มันยิงกูนัดเดียวตายเลยเหี้ย
อ่ะ
นี่แหละใช่ปะแรงเลือดนั่นเลยเฮีย
เข้าไปแล้ว ตัวนี้เข้าไปแล้วใช่ไหมก้าวฟิวอ่ะ
L L ของเพื่อนว่ะ
ฟิวเข้าไปไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
อ้า
สวยพี่
ไม่น่าคนเดียวเลย
ว่ายาวไม่ใช่แนวกูไอ้เหี้ย
ถ้ามึงไปดูทำไมเดี๋ยวกูดูเอง
กูไม่แปลกใจเลยทำไมใครมันดูไดหน้าไว้เหี้ยแม่งโดนยิงหู เหี้ยมึงดูกันได้ยังไงวะใครมันดูวะ
แอลวะนะ
ไม่ไดหน้า
อ๋อไม่รู้ว่ะ
พี่ชุดเรานี่ ชุดเราอยู่เลย
เชื่อตอนนั้นวันหนึ่งพี่โดนยิงวันหนึ่ง9 9 9 9 9 9 9พี่โดนยิง9 9 9 9ช่วยพี่หน่อยพี่เหลือหนึ่งเก้า
ไม่เฮียนะ ไม่เฮียนะ
พี่มันก็ยังตามมายิงพี่โดน
พี่อยู่หน้าประตูแล้วอีกนิดนึงพี่ก็รอดแล้ววะ
ไปเลยไปดูเอเลยเดี๋ยวกูดูบีคนเดียวพอ
เฮ้ยเอ
เอบีคนเดียวพอ
เข้าแล้วเหรอ
เอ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 
ยังไม่เข้ายังไม่เข้าไปเลยไปเลยโยกไปเลย
เอเข้าแล้วเอเข้าแล้ว
โยกไปเลยไปเลยไปเลย
เร็วเอสองโอ้โห
เอ อสวยสวย
สวยสวย
กูบอกเอสองไอ้ที่ยังอยู่บีอยู่เลย
กิม อยู่ไม่ได้เป็น
Bomb has been planted.
ได้นะไอ้
เฮ้ย
เคาน์เตอร์ได้หน้าเหี้ยอะไร
ไอ้กิมโง่
เออเอาดิ
โอ้ ยสวยสวย
มึงกดระเบิดไว้ได้ป่ะกิม
เอา
พี่เบนผมตัดหลังเอพี่ตัด
ฮะ
Mission fail.
เชื่อมโอเคไหม
ฮะ
พี่ตัดหลังเอผมตัดหลังเอพี่ตัดเชื่อมโอเคไหมโอเค
โอเคหนึ่งสองสามวิ่ง
ไอ้กิมไอ้กิมไอ้กิม
โอ้โหเฮ้ย
โอ้พวกมึงมันอะไรกันเนี่ย
ไอ้ก้าวไม่ขวาง
ไอ้กิม
แอลตัวนี้
โอ้
ต้องแอบมี
โอ้ยบนบ้านบนบ้านกับเอลเอ้ย หลังเอ
ไอ้กิมยกไปกูมีคนเดียวพอ
มันมีแล้วมัน
โอ
เออ
ออกมาปาดทำไมอ่ะ
้ไอ้กิม อะไรของมึงนี่เอาหนีเลยยี่นี่
ไอ้เขา
โอ้สวะสวะอีกกิมสวะอีกกิมนะ
โอ้โห ผมอยากเล่นโลพี่
โอ
โอ้โอ้แล้วบอกละเมอไอ้เกม
้ โคตรแย่เลยอ่ะโคตรแย่อะ
แม่งออกมาปาดทำไมอ่ะ
มึงโอ้ เขาเที่ยอะไรดีวะโอ้ อันนี้มาแล้วไปดูเอไป
เก้าอยู่ในแมปเก้า
เก้าบนหัวเก้า
ไอ้ก้าวไปดูเอไม่เฮียไปดูเอที่
ไม่เอาพี่ผมตายผมจะ
เอ
เก้า
ตายเหรอ
เข้าแล้วไอ้ก้าว
ซ้ายขวาหน้าหลังบันไดหน้าบันไดกลาง
ไม่เรารวบเลย
รถมันเดินเอ้ยสวยเออแล้วเอ้ยบีบีเก้าเก้าเก้าบี
เอ้ยนั่นเดี๋ยวกูเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพี่
เก้าเก้าอยู่บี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 
ที่วางที่วางที่วาง
โอเค
บีบีบีเก้าบีบ้าบ้าบ้า
ถ้ามึงเก็บไม่ได้นะก้าว
เก็บได้ลาหมาบวช เห็นไหมนะ
ไหนอะ
อ๋อไม่เห็น
เห็นไหมนะซ้ายซ้ายซ้ายเข้า
เฮ้ยเก้า
ไหนอะ
<laughs> ที่วางเมื่อกี้เอาหาย
ควายพี่บอกแล้วแก
ไอ้เหี้ย
ไหน กูว่าโฟกัสจุดวางแล้วไอ้แค่กูเล่นช้าๆของกูก็ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
Mission failed.
ไอ้เหี้ยนี่จะให้กูเดินไปอย่างเดียวเลย
ไม่เมื่อกี้มันออกมาซ้ายแล้วก้าวมันออกมาจะยิงแล้วอะแต่มันไม่ยิง
มึงจะให้กูโลกทำ มันจะพูดให้กูโลกทำไมวะไอ้เหี้ย
โอ้ย เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
โอ้ยเจ็บ
เป็นกระสุนนะเฮีย
เสือยาวมา
ว่าเอสองตัว
เริ่มตัวหนึ่งสองตัวก็ได้อะ
นั่นแหละตัวเดียวกัน
สามแล้วไอ้เฮียเชื่อมสามแล้ว
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ไปหลังเอสอง หลังเอสามแล้ว หลังเอจะเข้าแล้ว
เฮ้ย L
เอลโอ้ย
เอจะเข้าแล้ว
Headshot.
อีกตัวพี่อีกตัว
ตัวนึง L ตัวนึง
แอสตัว
แดงแดง
ยืมหน่อยละกันดากอน
ปืนกูแม่งครบนัด
มีตัวถังตัวหนึ่งอะพี่ที่ผมอะ
อะไรไป
เอ้ย อยู่หน้ายาวหน้ายาวเราเล่นอาร์คหน้ายาวเล่นอาร์ค
นายอะไม่ใช่
หน้ายาวมันอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้
ยาวยาว
เนี่ย
โอ้แช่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 โดนทุกนัดเลยพี่แต่โดนขาแค่นั้นเอง
โอ้ยกิม
เฮ้ย L L L
แกมาแล้ว
L กับยาว
ขวาก้าวเจอ
พี่อย่าพูดถึงเหี้ยนี้คนนี้ไอ้เหี้ย
โอ
ชอบทำให้กูโลกไอ้เหี้ย
้ย
โอ
หน้าหน้าหน้าห้น้าหน้า L หน้า L
หน้าแอล
อ่ะไอเพชรเจ็บพี่อ่ะ
กระสุนเหลืออีกไหมพี่
เออไอ้แค่กูยิงเล่นเลยอะ
กระสุนแม่งเหลือจัดอ่ะ
ถ้ายิงไปยิงมาแล้วมันโดน หัวไปเดียวอะ
Bomb has been planted.
เอ
ไม่มีแน่นอนตรงเนี้ยเพราะมันยิงไม่ยิงกระจก
อาจจะอ้อมกันเนาะอาจจะอ้อม
เกียร์กลาง เข้าพร้อมกันกับพี่
แป๊บนึง ปุ๊บ
หลังเอตัวแล้วซอย หลังเอตัวท้าย นี่ไงหลังเอ
ไม่ใช่หลังเอหลังกูเนี่ย
Bomb defused.
หลังประตูไอ้เหี้ย
Mission success. Okay, let's go.
ค่ะ
เอาเอก
ก็ยาวมันยาวจะวิ่งไง
เฮ้ยไอ้กิมเล่นกราฟว่ะบอกเลยกราฟไม่วันหลุด
ดูแอลอยู่
อย่าพูดก้าว
เสียงเมื่อกี้เสียงมันหรือเสียงมึงวะ
เฮ้ยแต่อยู่ดีมึงก็ไม่จะปล่อยกลางหลุดเลยเพื่อน
เดี๋ยวผม
อย่าพูดดิ
เพราะมึงก็ต้องโยกไปแดนหน้าเพราะว่าบีหลุด
จะพัก ใช่
แล้วกลางก็หลุดไปที่กู
ว้าว
ตาย
เป็นร้อยเลยเฮีย
กูต้องดูบีคนเดียวตลอดไอ้เหี้ยไอ้ที่นี่ไป
พี่ยาวสอง พี่ยาวสอง L สองมึงอ่ะเอาสุดอ่ะ
เฮ้ยอ๋อเพื่อนเนี่ยว่ะ
ไอ้กิมคนไหนเจอเลย
สวยกิม
มีตัวกิมมีตัว
พี่ใจพี่ใจอ่ะ
บอลซ้าย บอลแล้วซ้ายเจอเลย
เฮ้ย
เยี่ยม ชื่อมเชื่อมตัว ไอ้เก้าเอไอ้เก้า มันหลังเอแล้วเก้า
เข้าเอไปแล้วยิงกระจกไปแล้ว
เข้าไปแล้วเก้ามันวางแล้วเก้าเจ้าวะน่ะ
ไม่รู้
เชื่อมไอ้เก้าไปเอแล้วเก้า
ยังไม่วางเลย ไม่อยากด่านะไอ้เหี้ย
Double kill.
เก้าหนึ่งหลังเอเก้าเก้าหลังเอเก้าเก้าหลังเอเก้าระวังเก้าเก้า
ก็ทำกูโลกอีกแก
เก้าเจอ
หลังเอเก้าเก้า
ไอ้เก้า
โอ้กูถาม
เอาอีกทางเก้า
อยู่ไหนวะ
แตกโง่ไง
รวยอ่ะอยู่เชื่อมเอ้ยอยู่อันนั้นด้านหน้าบีพี่
โอ้ กลางล่าสุด
แต่หน้าบีไอ้ตัด
เอ้า
กลางล่าสุดไง
ในหน้าบีเวน
ก็บอกว่ากลางล่าสุดไง
ไม่ใช่กลางไอ้เหี้ย
โอ้
จะวางแล้วเอาเจ็บวาง
มึงได้เสียงกันก่อนไหมเอาไหม
อะไรกูว่าผิดแล้วไอ้เหี้ยบอกกลางล่าสุด
Bomb has been planted.
บอกตอนไหนอยู่กลางไอ้เหี้ยบอกกลางล่าสุดพูดเสมือนกูบอกว่าอยู่กลางมันอยู่หน้าบีมันอยู่หน้าบีพ่อมึงอะกูบอกว่าอยู่กลางล่าสุด
เออ เออ
ตัดแล้วมาเพื่อนเลย
อ้าวพ่อมึง
เออ
เหี้ย
พี่เป็นปืนหมดเวลา
โอ้ ต่อเดี๋ยวไอ้เหี้ย
รั่วจัดเลย เฮ้ย อ้าวเฮียไปนู่นแล้ววะ นี่ดีกว่า
นู่นไงเหี้ย อ๋อสามีแล้ว
เฮ้ยเหลือสองอ้า
Headshot.
ว
พี่เวฟไปนู่นหมายถึงตัวมันไปนู่นใช่ไหมพี่
ไปนู่น
ไม่
Bomb defused.
เหี้ยไปนู่น
สิ่งหรือว่าที่กูเห็นไปด้วยคืออะไรคือแบบอันนั้นอะเหลี่ยมกล่องอะ กูเห็นเหลี่ยมกล่องแล้วก็ตัวมันเดินไป
Mission success.
เหี้ยอะไรวะน่ะ
ดู
Okay, let's go.
รั่วใช่ไหมทีมเราอะ
เหี้ยดี แจกน้ามาเหี้ย
เชื่อกูนะปล่อยไปเล่นเถอะไม่ต้องมาพากกูขอร้อง พากกู
อะไรโอ้ยเชื่อมตัวหนึ่ง
เดือด
เก้าก็หลังเอเก้าเก้า
เอ้ยครับ
เออ
โอ้
โอ้
เอาไอ้เก้าทำไมเก้ามันทำไม เก้า
Mission fail.
เก้า
เอาไปไหน
หลุดดีอ่ะเงินหลุดดีกว่าแบบ ไอ้เหี้ยก้าตัวโหน ไอ้ก้าโป
เอาเก้าเฮ้ย
ไอ้เหี้ยก้าโป
ไอ้เก้าเปิดบิง
โอ้
เอาตายแล้ว
เอาไอ้กิมตายแล้วไอ้เหี้ย
เอา
บอกกูด้วย
เอา
ว้า
อะ
ใส่บีลี่แม่งเลยดีไปไหน
เอา
เฮ้ยจะดีปะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่เคยตาย
Bomb has been planted.
ไอ้ พูดเดี๋ยว
Mission fail.
ไอ้ที่พวกมึงบิดเรียกเหมือนวะ
Okay, let's go.
โอ้ยปล่อยกูเล่นเถอะขอร้อง ปล่อยไปทางกูเถอะ ปล่อยไปทางกูเถอะ
เก้าหลังเอเยอะเก้า
มันไม่มีไอ้เหี้ย
มีหน้าเอล
เนี่ย
แป๊บนะตอบแชทอยู่ เอาไอ้เหี้ยกูอัดคลิปนี้ว่ะเฮ้ยยาววิ่งยาววิ่ง โอ้เหี้ยจริงๆเลย
ตาย
เก้าก็ไปกลางนะเก้าเก้าก็ไปกลางเก้า
แอร์มาใครโดนระเบิด
เอาดูก่อนไอ้เดี๋ยวกูดูห้องลากมา ไอ้
ผมไม่อยู่หน้าบ้านตัวหนึ่งอ่ะ
เหมือนพี่บีหมดเนี่ย
เอา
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 พี่บีหมดเนี่ยเฮ้ย
ก็คนเรามันไงคอยรีเทคก็ได้
ว้าย จะกูเอล
ไม่ตาย จะถึงไปแล้ว
เออกูว่าต้องกู
เอ้ยเฮีย
อ้าน่าจะ บนบ้านอยู่เลย
โอ้โหขึ้นห้องมันรู้ได้ยังไงวะ
โอ้โห
อยู่ที่ใจ
เฮ้ยลงไปแล้วลงไปแล้ว
เฮ้ย
เอแล้วเอเข้าแล้ว
ยิงตีไปโดนเม็ดหนึ่ง
พี่เก็บปี
พี่รีบรีเทคไปบอก
อ้าวไม่ใช่จะวางเอาไว้เฮีย
มาพี่โอ้โหแม่งยืนเป็นพระเยซูเลย
กูเลยตั้งนานเลยเฮีย
Mission success.
พี่เก่งยืนเป็นพระเยซูเลยเฮีย
ว่าไม่ใช่ได้หรอไอ้เฮีย
เกิน เอตาย ว่ามันโถม
ฮะ
เราตาย
ตายจริงอ่ะเฮียกูถอยเลยกูถอยยาวเลย
ใครมาจ้องหน้ากูวะ
ถอยยาวๆ
ใครวะ
กูนั่งมึงรู้ว่ากูมานั่งตอบแชทนะเนี่ย
เก้าอย่างนี้เข้าเก้า
ใช่ใช่เอเข้า ให้เลย
จะมึง
พี่เวทเห็นมันหัวป่ะพี่ เห็นมันหัวป่ะดูดิ เห็นหมดขึ้นมานะ
ตัวเบลเลอร์เลยไม่เห็นอ๋อผมไม่ต้อง
หมดขึ้นมานะไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็น
อ้าวเฮียปากเหรอวะเนี่ยอ๋อจบละ
เข้าไอ้นี่เคาน์เตอร์เอเข้าละ
เอ๋เข้าละ
อยู่ไหนเคาน์เตอร์หรือข้างใน
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์รอดิกินยังอย่าเพิ่งดีเราเพื่อนกัน
ก็รออยู่รออยู่รออยู่
เออเสร็จแล้ว
อย่ายิงอย่างนี้พี่
มีตัวเห็นเสื้อกูมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วตัวเพื่อน
ใจคอไม่ดี
เฮ้ย
เคาน์เตอร์
ไม่ได้ยินเสียง
สวยตัวโดนหัวเว้ย เดี๋ยวเว้ย
กูนอนละ
ไอ้
Blue team win.
ตัวโดนหัวเว้ย